ก็เป็นอุทาหรณ์หนึ่งนะคะ ไปกันที่ความคืบหน้ากรณีที่เครื่องบินเชจูแอร์
ครับ
เลื่อนไถลออกที่รันเวย์นะคะ แล้วก็ไปชนรั้วกั้นมี 2 คนไทยที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ด้วย เมื่อวานนี้ค่ะทางเกาหลีค่ะ ได้มีการนำอัฐิของผู้เสียชีวิตคนไทย 1 ราย เดินทางกลับมาในอ้อมกอดของคุณพ่อ อ้อมกอดของครอบครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะบรรยากาศที่สนามบินนานาชาติอุดรธานีคุณผู้ชมคะ คนใส่เสื้อขาวคนนี้คือคุณพ่อบุญช่วยดวงมณีค่ะ อายุ 77 ปี เป็นพ่อของคุณจงลักษณ์ซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์เชจูแอร์ลื่นไถลรันเวย์แล้วก็ไปชนรั้วกั้นที่สนามบินมู่อานในประเทศเกาหลีใต้เสียชีวิตนะคะ ซึ่งคุณจงลักษณ์เนี่ยเดินทางกลับจากประเทศไทยพอดีเลยคุณผู้ชม เพราะว่าปีหนึ่งเขาจะเดินทางกลับมาหาครอบครัวครั้งหนึ่งมาเนี่ยประมาณสักเดือนหนึ่งนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคม
จริงๆ เข้ามาพร้อมกับสามีแต่ว่าสามีเนี่ยกลับไปก่อน
มาพร้อมสามีใช่สามีกลับไปวันที่ 14 ธันวาคม แต่เธออยู่ประเทศไทยกับครอบครัวต่อนะคะแล้วก็ค่อยกลับบ้านไป
ครับ
ปรากฏว่าในจังหวะที่เดินทางไปถึงเกาหลีใต้กลายเป็นว่าเกิดโศกนาฏกรรม เธอเสียชีวิตนะคะ ซึ่งทางคุณพ่อค่ะก็เดินทางมารอรับอัฐิลูกสาวที่สนามบินมีนายณัฐพงษ์วงคำปั่นค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี มีทางสสอุดรธานีนะคะคุณเกรียงศักดิ์แล้วก็มีจัดหางานอุดรธานีว่าที่ร้อยโทอนุเทพ มีนายอำเภอหนองบัวซอค่ะ คุณวุฒิพงษ์แล้วก็ยังมีเอกอัครราชทูตเกาหลีใต้ประจำประเทศไทยนายปักยงมินเดินทางมาร่วมแสดงความเสียใจ สิ่งที่อยู่ในอ้อมกอดของคุณพ่อค่ะ คืออัฐิของลูกสาวนะคะ ทางครอบครัวเนี่ยนะคะ ทันทีที่รับมาตัวพ่อเองน้ำตาคลอ คนในครอบครัวน้ำตาไหลกันนะคะ ร้องไห้ทำให้บรรยากาศที่สนามบินนานาชาติอุดรธานีเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ค่ะได้มีการแจ้งกับทางคุณพ่อนะคะว่าอัฐิของลูกสาวเขาแบ่งครึ่งหนึ่งค่ะเอามาให้ครอบครัวในประเทศไทย ส่วนอีกครึ่งหนึ่งค่ะอยู่ที่สามีชาวเกาหลีใต้ของคุณจงลักษณ์นะคะ
โอ้โหสามีก็เสียใจไม่แพ้กันนะครับ
เสียใจค่ะ คือสามีบอกว่าเดี๋ยวจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้เลยนะคะ เพราะว่าตัวเธอแต่งงานแล้ว แล้วก็มีการจดทะเบียนก็เท่ากับว่าสิทธิสวัสดิการอะไรต่างๆเนี่ยก็เท่ากับของเป็นชาวเกาหลีใต้เนาะ
ครับ
แล้วก็สามีจัดการเรื่องพิธีศพให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็นำอัฐิเนี่ยแบ่งครึ่งกันมานะคะ ส่วนเรื่องของเงินประกันค่ะ ก็ต้องรอกันสักระยะหนึ่ง เมื่อวานนี้มีการมอบเงินช่วยเหลือให้จำนวนหนึ่งด้วยพอหลังจากที่มีการพูดคุยกันที่สนามบินอะไรเรียบร้อยแล้วแสดงความเสียใจกันแล้ว แล้วก็พูดถึงสิทธิต่างๆนะคะ ญาติก็นำอัฐิกลับไปที่บ้านในอำเภอหนองบัวซอค่ะ ที่บ้านเนี่ยมีพวงหรีดของนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรด้วยนะคะ ที่มาแสดงความเสียใจกับครอบครัว ซึ่งพ่อก็ยังคงเสียใจกับการเสียชีวิตของลูกสาวค่ะเพราะว่าคุณพ่อมีลูกสาว1คนมีลูกชาย2คนทั้ง3คนเนี่ยเดินทางไปทำงานต่างประเทศหมดเลยจริงๆเนี่ยนะคะงานศพของน้องสาวงานพิธีบำเพ็ญกุศลน้องสาวเนี่ยพี่ชาย2คนอยากจะบินจากต่างประเทศกลับมาประเทศไทยใจจะขาดค่ะแต่ว่าพ่อเนี่ยบอกว่าอย่าเพิ่งมายังไม่อยากให้มาพ่อยังทำใจไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่อยากให้ลูกขึ้นเครื่องบินอีกเลยอ่ะ
ใช่ไม่อยากให้ลูกขึ้นเครื่องบินกลัวว่าจะสูญเสียเกิดขึ้นอีกเพราะว่าสูญเสียลูกสาวคนสุดท้องจากเหตุการณ์นี้ไปแล้วนะคะซึ่งงานบำเพ็ญกุศลนะคะก็จะมีขึ้นที่บ้านค่ะวันที่
ครับ
7-8 มกราคมส่วนวันที่ 9 ค่ะจะทำบุญในเรื่องของกระดูกนะคะทำบุญกระดูกและศุกร์ที่ 10 มกราคมค่ะทางครอบครัวจะนำอัฐิของคุณจงลักษณ์ไปบรรจุไว้ใส่เจดีย์ทั้งนี้นะคะทางเอกอัครราชทูตค่ะประจำประเทศไทยก็ได้เปิดเผยแล้วก็คุยกับคุณพ่อบอกว่าในนามของรัฐบาลเกาหลีแสดงความเสียใจกับครอบครัวทั้งครอบครัวของคุณจงลักษณ์และก็ครอบครัวอีกหนึ่งครอบครัวนะคะที่สูญเสียจากเหตุการณ์ครั้งนี้ไปด้วยและวันนี้ค่ะทางสายการบินเชจูแอร์ก็นำอัฐิของคุณจงลักษณ์มามอบให้กับญาติอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นการปลอบใจครอบครัวผู้สูญเสียที่ยังคงอยู่ในอาการโศกเศร้า
모 든 국민 들과 저희 대 한 민국
และทางเกาหลีก็ขอให้คำมั่นนะคะว่าจะพยายามปรับปรุงเพื่อที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ
대사관 직원 들이 이 죽음에 대해서 애통 하고 있 다는 사실 을 말씀드 리 고 위로를 전하고.
ก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเหตุการณ์โศกนาฏกรรมครั้งนี้นะครับ
ค่ะ